สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายโดนัท story นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้อากาศดีจ้ะพี่น้องพ้อกันกับยายโดนัท วันอาทิตย์ ที่ยี่สิบสอง เดือนห้า หกหาเนาะจ้ะเนาะรถไฟกำลังมาจ้ะ ไหนก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องปองไปทุกผู้ทุกคน ฝากส่องคุณยายโดนัทไว้นำจักส่องนี้เด้อจ้ะเด้อ ไปจะไปเดินออกกำลังกายกันอากาศดีมื้อนี้เมื่อวานฝนตกจ้ะ ยายโดนัทสิพาไปชมวิวเนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็สิอยู่หลังบ้านยายโดนัทเด้อจ้ะ ตั้งดอกไม้จ้ะ พามาส้มดอกไม้ธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เป็นสนามหญ้าจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังขึ้น แต่ขึ้นบ่ทันเต็มที่จ้ะดอกไม้ ถ้าขึ้นเต็มที่นี่เต็มไปหมดเลย นะสิย่างไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ พอฝนตก แดดออก หญ้าก็สิเขียวแบบนี้จ้ะพี่น้อง บ่แม่นที่ยายโดนัทเด้อจ้ะ ที่คนข้างบ้านนะจ้ะ เขาเจ้า ปลูกหญ้าหม้องนี้ไว้ท่า ตัดให้งัวเขาเจ้าเนาะจ้ะ เขาเจ้ามีงัว ต้นนี้กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง ดอกไม้เนี่ย กินใบกินหากมันกินดอกมันก็ได้จ้ะพี่น้อง คนนอร์เวย์เอิ้นลามิดอน แต่ว่าคนไทยเฮาสิเอิ้นนั่นฟันสิงโตเนาะจ้ะ อืมจ้ะกำลังออกดอกตุ่มๆเต็มเลย ถ้าส้มดอกไม้ ธรรมชาติเนาะจ้ะ งามเนาะจ้ะพี่น้อง เกิดเองโดยที่บ่ได้ปลูกเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ดอกอันนี้ ลาวินเดอร์ป่ะจ้ะ สวยงามจ้ะพี่น้อง นี่ไง คลิปนี้ก็มีหยังหลายเด้อจ้ะเด้อ พาพี่พาน้องมาชมวิวธรรมชาติจ้ะ เบิ่งความสวยงาม ของธรรมชาติ พุ่นจ้ะ เลี้ยวไปไกลๆแม่นเมิดพุ่น เห็นบ่พี่น้อง อาจจะย้อนแสงเด้อจ้ะเด้อ สวยงามครับ อันนี้เขาเจ้าเอิ้นนั่น ผักติ๋วนะจ๊ะเนี่ย ผักติ๋วฝรั่ง ใบก็สีคล้ายๆกับฟันสิงโตจ้ะ ฟันสิงโตนี่เป็นยาเลยจ้ะพี่น้องดอกสีเหลืองๆเนี่ย แก้ได้หลายอย่างจ้ะ ใบมันก็สิออกแบบขมๆจักหน่อยเนาะจ้ะ งามคัก งามแบบธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง ง่ายสิแพนกล้องให้เบิ่ง ความสวยความงาม นั่นจ้ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาจ้ะพี่น้อง ความงามแบบธรรมชาติเนาะจ้ะ แดดออกแต่ว่าก็มีลมอยู่จ้ะก็เย็นลมจ้ะพี่น้อง ออกนอกบ้านก็ต้องใส่เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้อง ภาพสั่นภาพเคลื่อนไหวก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ยายโดนัทถือกล่องย่างเนาะจ้ะเนาะ อยากให้พี่เห็นน้องได้เห็นความงามธรรมชาติ ของประเทศนอร์เวย์จ้ะ ถ้าขึ้นบนหลังเขาปูน ก็สิงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะจ้ะ สิแบบ งามคนละแบบจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอากาศนี่บริสุทธิ์มากๆเลยจ้ะพี่น้อง อากาศดีจ้ะ อากาศดีบ่มีควันพิษ ออนซอนคักจ้ะพี่น้องเอ้ย งามแบบธรรมชาติเลยจ้ะ ข้างถนนนะจ๊ะนี่ข้างคลองน้ำจ้ะพี่น้อง มอง ติดถนนขึ้นหลายแล้วจ้ะคน ทางในผลยังขึ้นบ่ทันหลายปานใดนะจ๊ะ เนี่ยแถวข้างถนนนี่ขึ้นหลายแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้อง ความสวยงาม หญ้าเกือบเพียงแอวจ้ะพี่น้องหญ้าโดนัทยางอยู่เนี่ย หญ้าสูงจ้ะ โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะเนาะ พาพี่พาน้องมาชมความงามของดอกไม้ธรรมชาติ เบิ่งวิวธรรมชาติของนอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ใครมักคลิปยายโดนัทก็อย่าลืมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อสิไปได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากยายโดนัทเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้กันเด้อจ้ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า